ทุกคนลองคิดดูนะครับ การขึ้นคอนเสิร์ตครั้งหนึ่งนะครับ สมมติว่า แกปเปอร์ออมแอมก็มาฟินนะครับ นุกกบไปก็มาฟิน นะครับ ฟินหมดนะครับเขารักกันก็ปล่อยเขาไปนะครับ นะครับเขารักกันก็ปล่อยเขาไปเราก็มาสายของเรา นะครับ อนาคตก็ปล่อยมันไปมันจะเป็นอย่างไรนะครับ มันต้องมีโจ๊กนะครับ มันค่อยจะสนุกนะครับหนังเรื่องนึงมันต้องมีหลายๆรสชาตินะครับ คุณจะกินแต่รสหวาน กับข้าวจานหนึ่งคุณจะกินแต่รสหวานมันก็ไม่ได้นะครับ นะครับ มันต้องมีเค็มมีส้มมีเปรี้ยวมีเผ็ดแน่นะครับ นะครับ ผมก็เลยอยากจะทำแบบนี้นะครับส่วนใครจะคิดยังไงว่าผมกับออมแอมรักกันชอบกันผมอันนี้ผมก็ไม่ได้ซีเรียสหรอกครับก็แล้วแต่คนจะคิดนะครับ แต่นุกกลับไปนะ <laughs> รู้กันอยู่นะครับบ่าๆไรเก็บคอนะครับส่วนเรานะคนจะคิดยังไงก็ช่างนะครับแต่ ผมก็จะทำแบบนี้ตลอดไปนะครับ ผมจะไม่พยายามเปลี่ยนตัวเองนะครับจนเสีย ความเป็นตัวตนของตัวเองนะครับไม่ได้นะครับผมมาอย่างนี้ถ้าคนย้อนไปดูคลิปเก่าๆของผมตั้งแต่ TikTok ตั้งแต่คลิปแรกเลย ผมจะเป็นคนแบบนี้นะครับ นะครับผมจะเป็นคนแบบนี้ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วชอบทำคลิปตลกนะครับชอบทำคลิปตลกชอบอะไรที่มันตลกตลกนะครับ นะครับผมจะไม่พยายามเปลี่ยนตัวเองเพื่อใครนะครับ แต่ผมจะพยายามเปลี่ยนคนที่ อ่าไม่ชอบผมหรือยังไงนะครับผมจะฆ่าเขาด้วยผลงาน นะครับผมจะทำแบบนี้จะทำให้ได้นะครับจะฆ่าเขาด้วยผลงาน นะครับ ไม่ได้ซีเรียสนะอันนี้พูดให้ฟังนะครับไม่ได้พูดให้ฟังว่าหลายๆคนบอกว่าแคปเปอร์แต่งหล่อบ้างหน่อย นะครับ ก็ได้นะครับแต่ผมก็จะสลับหล่อบ้างตลกบ้างนั่นแหละขึ้นเวทีนะครับแต่ผมก็จะหาพยายาม หนึ่งคอนเสิร์ตผมก็ต้องมีมุกตลกไปให้ทุกคนได้ยิ้มได้หัวเราะนะครับเพราะให้ทุกคนนั่นเบิ่งติดใน TikTok ได้แชร์ได้เบิ่งนะครับ นะครับ ผมก็มาแบบนี้นะครับแคปเปอร์พิกสายฮามันก็ต้องสายฮาอยู่แล้วนะครับ เป็นตัวเองดีที่สุดนะครับเพราะว่า ปีที่แล้ว นะครับก็ไม่ได้ไม่ได้ว่าหรอกนะครับผมฝืนผมฝืนตัวเองมากปีที่แล้วฝืนยังไง เอ็ม วี อย่างเช่นเพลงที่ผมไปเป็นเล่นเป็นเล่นเป็น เอ็ม วี เนี่ย มันจะฝืนตัวเองมากนะครับเพราะว่าผมต้องต้องไปเล่นบทเศร้านะครับบางครั้งมันก็มีเศร้าบ้างนั่นแหละนะครับ แต่มันแบบ ผมพยายามแต่งตัวหล่อนะครับพยายามทำตัวหล่อร้องเพลงเศร้า นะครับแต่มันก็ไม่ใช่นะครับ